ป้ายบูนะคะ แอล เจ็ดสิบสอง แต่ว่าลูกเนี้ยแม่มันหลุดมาเป็นสีพื้นล้วนเลยแต่ว่าพรีเมียมเหมือนเดิมนะความใหม่ความเออตกใจใจให้วาบเลยเมื่อกี้ <laughs> นะมีแจ็คเก็ตซิปไหมวันนี้มีเปิดค่ะพี่เป็นตัว เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสอง พลอยดาวมาเปิดให้ด้วยนะคะรอแจ็คเก็ต hood กับซิปนะคะได้เลยได้เลยลูกค้าอ่ะตัวนี้ BLUE-L เจ็ดสิบสอง ปกติมัน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าเขาสีพื้นลูกค้าเขาเป็นสีพื้นมาแบบนี้นะคะแม่ลองดูงานก่อน ลองดูงานก่อนนะ โอ้ อุ้ยแต่สวยนะดูสิแขนอย่างเงี้ยแขนตุ๊กตาอย่างเงี้ยลูกค้าทรงเอยความสะอาดความ clean อ่ะคือยังพรีเมียมเหมือนเดิมแต่แค่ว่าเป็น step สีพื้นจากปกตินะถ้ารุ่นพรีเมียมเขาจะเน้นการ์ตูนเน้นลวดลายลูกค้ามีแค่ลูกเดียวเนาะมีแค่ลูกเดียวเลยนะคะลูกค้า หนูขอราคานิดนึงนะแม่ สองพันเก้าร้อย บาท <laughs> ราคากี่โมงเป็นราคากี่โมงก็คือไทยไหนก็ติดสีพื้นแล้วแม่หนูให้ราคาเท่ากับป้ายแพนด้าเลยแต่ว่าเหลือลูกสุดท้ายนะ สองพันเก้าร้อย บาทแม่ขาแต่ขอไม่รวมค่าจัดส่งได้ไหมจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขอลดให้พันหนึ่งลูกค้าค่าจัดส่งแม่จ่ายแยกตอนรับของเหมือนเดิมนะคะลูกค้าขาลดไปเลยให้เลยนะพันหนึ่งต่อ ห้าห้า แอล ได้ไหมเดี๋ยวอุ๊ย ห้าห้า แอล แม่เดี๋ยวหนูวนลูกรีวิวให้เดี๋ยวหนูวนลูกรีวิวให้ดูได้ไหมเพราะว่าลูกรีวิวหนูยังว่างอยู่แล้วก็ยังไม่ได้โชว์ <laughs> แล้วยังไม่ได้เอาลูกใหม่มายังไม่ได้เบิกลูกใหม่มาไหมพรมเด็กงานจีนตอนนี้หมดค่ะพี่น่าจะต้องรอเป็นตู้ป้ายแพนด้าเลยนะคะลูกค้านะสี่สิบห้ากิโลนะคะตัวนี้ที่โชว์อยู่สี่สิบห้าโลถ้าลูกแรกอ่ะจะเป็นลูกเก้าสิบโล สี่พันเก้าร้อย อันเนี้ยสี่สิบห้ากิโลปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แม่รุ่นป้ายบูจะพรีเมียมมากตัวดังใน TikTok เลยตัว แอล เจ็ดสิบสอง ของป้ายบูอ่ะลูกค้าทำคลิปลง TikTok เยอะมากขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะแล้วก็หมดไปแล้วแต่ว่าลูกเนี้ยได้กลับมาเพราะว่าเป็นเป็นสีพื้นแม่มันผิดจากสเปคของเขาเนาะนะคะหนูปล่อยให้ สองพันเก้าร้อย ลูกค้า สองพันเก้าร้อย ค่าส่งไม่รวมนะได้ลูกเดียวเลยแต่ว่าเน้นไซส์ใหญ่ๆแล้วผ้าสะอาดมากเลยนะแม่ขุยน้อยตัวนี้พรีเมียมอ่ะให้รหัสนิดนึงลูก
กอไก่เจ็ดสองค่ะ
กอไก่เจ็ดสิบสองนะคะก้อนนี้ที่โชว์เลยกอไก่เจ็ดสิบสองจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอาแค่ สองพันเก้าร้อย ลูกค้าป้ายเหลืองใช่ไหมเออหนูก็รอป้ายเหลืองอ่ะเขาโหลดมาแล้วแม่หนูว่าน่าจะถึงช่วงประมาณเดือนหน้าพอดีแหละน่าจะถึงช่วงประมาณธันวาพอดีลูกค้าโหลดมาแล้วก่อนเลยตู้หนึ่งสั่งไปสองตู้คอนเทนเนอร์แต่น่าจะถึงช่วงต้นต้น ต้นธันวาพอดีนะคะคาร์ดิแกนหนาคาร์ดิแกนหนาคาร์ดิแกนหนาหมดแล้วลูกค้า โอ้ตอนนี้หนูรองานญี่ปุ่นอยู่ไม่รู้ญี่ปุ่นของป้ายโกดจะมาทันไหมต้องรอนะคะแม่มีใครรับไหม สองพันเก้าร้อย ป้ายบูนะจาก สามพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบ เอาราคาเดียวกันเลยกับป้ายแพนด้า เอาแค่ สองพันเก้าร้อย ลูกค้าใครจะรับพิมพ์กอไก่
เจ็ดสองค่ะ
เจ็ดสอง มาได้เลยนะคะ พิมพ์กอเจ็ดสองได้เลยแม่ จัดราคาพิเศษพิเศษให้เลย แต่ทรงความสะอาด คลีน แฟชั่นเหมือนเดิมลูกค้านะคะ ป้ายแพนด้ารอน่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะพี่ น่าจะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง พยายามอยากให้ถึงภายในอาทิตย์นี้มากเลย อาทิตย์ที่แล้วอะไรบ้างนะ อ๋อ
เอฟเจ
เอฟ เจ
บ
บูู มาแบบ unlimited unlimited เหรอ unlimit อ๋อมาแบบ unlimit เลยลูกค้า ห้าห้า แอล เดี๋ยวไปต่อ ห้าห้า แอล ให้นะ ตัวสวย ลูกค้า ตัวนี้เลย ช่วงนี้แนะนำนะ ช่วงนี้แนะนำ ห้าห้า แอล อีกตัวหนึ่งนะคะ ขายแนวไหนบ้าง แนวสเวตเตอร์ไหมพรม แฟชั่นไหมพรมได้ทุกรุ่นเลยพี่นะคะ นี่เดี๋ยวมีแบบว่าเดี๋ยวจะทำคริสต์มาสลงด้วยแพนด้ายังไม่เข้าเลยค่ะพี่พรพันธ์นะคะแพนด้ายังไม่เข้าเลยแม่ อันนี้มีใครจะรับไหมตอนนี้คือหนูเหลือตัวนี้ลูกสุดท้ายแล้ว <laughs> เหลือลูกสุดท้ายแล้วลูกค้าที่เป็นสเวตเตอร์ไหมพรมของจีนนะ ของจีนจะแฟชั่นสวย แม่ดูไซส์เนี่ย ไซส์ใหญ่ดี ยังพรีเมียมเหมือนเดิม แต่แค่ติดแค่ว่าเป็นสีพื้นแค่นั้นเอง ใครจะรับนะแม่จากปกติ สามพันเก้าร้อย หนูเหลือ สองพันเก้าร้อย ลูกนี้ ใครจะเอาพิมพ์มานะอยู่ย้อนหลังมาได้เลยกอไก่เจ็ดสอง มีแค่ลูกสุดท้ายแล้วนะแม่นะ โอเคไหมอืมสวยนะ มีความเปียเหมือนเดิมเห็นปะถ้าสีพื้นออกอะแม่ของบูอะเขาจะออกเป็นเปียเป็นร่องใหญ่เป็นสวยเลย น่ารักนะคะ โอเคสวยๆนะคะคริสต์มาสนี้คริสต์มาสนี้มีงานแดงๆหรือยังโอ้มีงานแดงๆหรือยังหรือมีไหมพรมคริสต์มาสกันหรือยัง <laughs> เพราะว่าไหมพรมคริสต์มาสอ่ะ เดี๋ยวหนูจะรันป้ายลงหน้าเพจให้นะลูกค้าว่าตอนนี้มีป้ายอะไรบ้าง แต่หลักๆนะงานสวยๆนะลูกค้า ป้าย ถ้าลูกค้าเลือกเป็นป้ายดอลลาร์ ป้ายยีราฟ หนูขอราคา สี่พันเก้าร้อย แต่ส่งฟรีให้นะ ส่วนใครไม่เลือกป้าย เอาสุ่มป้ายนะคะ อุ้ยวันนี้หนูไม่ได้เปิดเลยแม่ มีแค่ มันมีแค่สามลูกนะคะ ป้ายยีราฟลูกค้า ป้ายยีราฟ ป้ายส้มนะ มีแค่สามก้อน ลูกค้า สี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าพี่สาวไม่เลือกป้าย เป็นงานค้าสุ่มป้าย โดยที่ไม่ใช่ป้ายที่หนูลงนะค่ะจะมีแยกแค่ป้ายยีราฟ ป้ายดอลลาร์นะคะ สี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าเอางานสุ่มป้าย สี่พันสองร้อย แม่ เลือกได้เลย เลือกได้เลย อยากได้แบบไหนนะคะ ลูกค้า แต่ว่าวันนี้หนูมี เออเดี๋ยวจะทำคริสต์มาสลงอีกเยอะเลย พี่สาวรอดูได้ รอดูได้เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะก็อยากเปิดนะยีราฟเราเหลือกี่ลูกตอนเนี้ยเอาดูในระบบให้พี่ก่อน โอเคนะคะ หนูไปเอาไอ้ป้ายยีราฟที่มันแตกที่สุดอ่ะ ที่เราเหลือลูกนึงอ่ะ เอาลูกนั้นมาก็ได้ เดี๋ยวเปิดรีวิวให้ลูกค้าดู